ก็มาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมากับเลื่อยชักของ Dewalt นะครับ ผมก็มองอยู่มานานแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ช่วง 5.5 แล้วก็ลดราคาพอดีนะครับผม ก็เลยซื้อมาอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไง นี่ครับคู่มือ ใบรับประกันนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเปล่าเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวเครื่องเปล่าๆเลยนะ แล้วก็จะแถมตัว กิฟมาให้ด้วยนะครับ กิฟใส่ตรงนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นเลื่อยชัก DCS369 นะครับ เป็น brushless motor 20 โวลต์นะครับ เรื่องของสเปคเนี่ยต้องบอกว่าสเปคเนี่ยของเขานะครับ จะมีความเร็วรอบนะครับ อยู่ที่ max เลยนะครับที่ 2,800 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ระยะชักนะครับ ก็คือระยะที่เขา ยืดสุดนะครับกะ ชักกลับเนี่ยนะครับ สั้นสุดเนี่ยอยู่ที่ 16 มิลลิเมตรนะครับ ความห่างของใบนะครับ เวลาชักนะครับ อยู่ที่ 16 มิลลิเมตรนะครับผม ถัดมานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีเรื่องของไฟ LED มาให้ด้วยเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับนะ อันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับ มีไฟ LED มาด้วยนะครับ น้ำหนักนี่ก็ต้องบอกว่าโหถือมือเดียวเนี่ยสบายเลยนะครับ มันเหมาะมากเลยนะ ถือมือเดียวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ความยาวเนี่ยอยู่ประมาณสัก ไม้บรรทัดหนึ่งได้นะ ตรงนี้นะ เท่าที่ผมลองดูคร่าวๆนะครับ ก็ถือว่ากำลังกระทัดรัดนะครับ พอดีมือเลยนะครับ โซนสีดำเนี่ยจะเป็นยางทั้งหมดนะครับ ต้องบอกว่าจับแล้วถนัดมือมากเลยนะครับ ลองดูรูปทรงนะ ผมก็ จะรีวิวคร่าวๆตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนปุ่มกดนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ สีดำเนี่ยครับ จะมีระบบนะครับ ก็คือปุ่มล็อกตรงนี้คืออยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มปลดล็อกนะครับ เราจะสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเรากดล็อกเนี่ย ตรงนี้จะกดไม่ได้นะครับ สวิตช์จะกดไม่ได้นะครับ ก่อนใช้งานก็ต้องคือปลดล็อกนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดใช้งาน ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาแบตเตอรี่นะครับ ของผมมาใส่นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาฟัง การทำงานของเขานะครับ เรื่องของเสียงนะครับ ความเร็วนะครับในการชักเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับมือเราเลยนะครับมันตามแปรผันตามการกดของมือเรานะครับ ถ้าเรากดน้อยเขาก็จะชักเบาๆนะครับ เรื่องของการสั่นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการสั่นอยู่นิดนึงนะครับไม่ใช่ได้สั่นมากนะแต่ก็ต้องบอกว่ามีสั่นอยู่นิดนึงนะครับความรู้สึกนะ แต่ก็ว่าถือว่าโอเคเลยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่ใบกันบ้างนะครับเป็นใบที่ผมซื้อมาไว้แล้วนะครับผม ก็นี่นะครับเป็นใบนะครับ ใบเลื่อยนะครับของ Dewalt นะครับ ก็นี่ครับจะเห็นว่ามีไฟที่ผมบอกนะครับมีไฟ LED ให้ด้วยนะครับ เวลาเราใช้ในที่มืดหรือตอนกลางคืนเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับเพราะมีไฟให้ วิธีการใส่ใบก็ไม่ยากนะครับก็เหมือนทั่วไปเลยนะครับบิดตรงนี้นะครับ บิดที่หัวนะครับ นี่นะครับการใส่ก็ไม่ยากนะครับเลื่อนตัวปลดล็อกให้ใบนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปเนี่ยล็อกแล้วแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับใส่ใบแล้วเป็นไงบ้าง โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปลองกันเลย ก่อนอื่นนะครับถ้าเราสังเกตดูนะตัวนี้นะครับเขาจะมีเหมือนเป็นฮุกนะครับตรงนี้ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะผมเรียกฮุกแล้วกันนะครับเป็นตะขอแบบนี้มันสามารถที่จะเอามาใช้คือเวลาเราไม่ใช้เราสามารถเกี่ยวอย่างนี้ได้เนาะคือเกี่ยวแขวนไว้นะครับเป็นพื้นที่ที่เราแบบ ทำงานแล้วไม่ใช้ก็คือเกี่ยวนี้ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูการใช้งานกันผมจะลองตัดกิ่งไม้นะครับ เป็นกิ่งมะม่วงนะ ก็ถือว่าแข็งอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เอาเลยนะครับ ใช้ครั้งแรกนะครับยังไม่เคยใช้เลยเห็นไหมใบนี่ยังใหม่อยู่เลยนะ ต้องบอกว่า นิ่มมากเลยนะครับ สบายเลยนะผมจะตัดอีกทีนะตรงนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับการตัดไม้ผมน่าจะรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะเรื่องการตัดไม้เนี่ย มันก็มีอุปกรณ์หลายอย่างนะที่สามารถตัดได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะได้เรื่องของความสะดวกสบายนะครับผม เดี๋ยวไปดูเรื่องการตัดเหล็กกันบ้างนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นใบตัดเหล็กแล้วก็ไปลองตัดเหล็กดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบตัดเหล็กนะครับ เป็นไงอย่างไรกันบ้างนะครับ ฉลุยนะครับต้องบอกว่าฉลุยเลย นะเดี๋ยวผมลองตัดเหล็กอื่นๆให้ดูด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมนะครับจะลองตัดเหล็กเป็นเหล็กหนาแบบนี้นะประมาณ5 มิลนะครับ ว่าจะตัดได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็ส่วนใหญ่งานหนักสุดผมว่าเป็นงานลักษณะแบบนี้ครับตัดเหล็กแบบนี้เนาะหนักสุดละพวกเหล็กกล่องอะไรเนี่ยผมว่าตัดได้สบายนะถ้าตัดเหล็กนี้ได้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ตัดได้นะครับตัดได้สบายเลยนะครับ แต่แนะนำนะครับถ้าตัดเหล็กอะไรพวกนี้เราควรใช้น้ำยาหรือว่าน้ำมันหล่อเย็นอะไรสักหน่อยหนึ่งนะช่วยเขานะครับเพื่อให้ใบเลื่อยของเราเนี่ย สึกช้าลงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเลื่อยชักของ Dewalt ตัวนี้สำหรับใครสนใจเหมือนเดิมนะครับผมจะแนบลิงก์ ที่ผมซื้อตัวนี้มาให้นะครับผม สามารถ เข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็ลองเลือกดูว่าอย่างไหนเหมาะสมกับเรานะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ